ทุกคนครับวันนี้เรามาแข่งรถซิ่งกันนะครับทุกคนแล้วความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นด้วยการคลิกนะจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยฟิวเรามีรถด้วยเรามีรถด้วยเพื่อนดูสิทุกคนเรามีรถด้วยนี่ขี่จักรยานตัวแรงเลยตอนนี้เราคลิกนะครับต้องคลิกนะความเร็วจะเพิ่มขึ้นคลิกเลยรัวๆรัวๆรัวๆคลิกรัวๆปุ๊บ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 เหลือ1วิแล้วโอ้โหได้เวลาบูแล้ว3 2 1ไปเลยอู้หนูหนูหนูความแรงความแรงแรงสุดโอ้โหมีคนแซงหน้าเราไปด้วยโอ้โหจริงๆเลยวันนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสด้วยนะทุกคนใช่แล้วล่ะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆไปเลยหลายเด็กน้อยเราต้องมาแข่งรถซิ่งกันนะไปซิ่งกันเลยได้เลยไปซิ่งกันเลยวูนวูนความเร็วของเราอยู่ที่295นะทุกคนและมี booster ซะด้วยขวามือนะครับจะมี booster โอ้โหเหมือนจะเป็นที่เร่งความเร็วของเรานะเนี่ย
Oh my God.
แล้วก็มีกล่องของขวัญด้วยโอ้โหมีรหัสโค้ดซะด้วยมีเสียงดนตรีซะด้วยอุ้ยเราเข้าเลข2แล้วสวยงามมากไปเลยฟิวไปรัวๆมีการคลิกอัตโนมัติด้วยนะครับโอ้โหคลิกอัตโนมัติก็มีแต่ว่าต้องเสีย Robux นะทุกคนโอ้ไปเลยไปเลยวูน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 ไปแล้วไปแล้วครับด้วยความเร็วครับไปด้วยความเร็วสูงครับปูนวูนวูนติดเทอร์โบเลย295 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่เลยรถเราและดูรถเราด้วยทุกคนอย่างเท่เลยดูดิสีชมพูด้วยเท่มากๆเลยสีชมพูอย่างงดงามเลยยูฮูไปเลยไปเลยไปเลยอูนอูนอูน
Nope.
ฉันเริ่มหนาวแล้วล่ะทำไมหนาวเหรอสตีฟก็มันลมแรงนะสิโอ้โหลมแรงสุดยอดไปเลยนี่เราเข้าเลข3แล้วตอนนี้ลึกว่าเราจะอยู่ที่โหลนะเนี่ยแต่มีคนอยู่ที่โหลด้วยไปกันเลยไปกันเลย
Oh my God.
รัวๆครับไปรัวๆโอ้โหแต่เพื่อนแซงหน้าเราไปด้วยรวดเดียวเลยโหดจริงๆเลยอีก30วิหรือเปล่าเนี่ยนับเวลาถอยหลังแล้วนะเวลาถอยหลังแล้วโอ้โหเราต้องไปให้ไกลที่สุดนะไปเลยตอนนี้เราเข้าเลข4หรือยังแล้วเนี่ยยังไม่เข้าเลข4เลยตอนนี้เรายังอยู่เลข3อยู่เลยล่ะโอ้โหเลข3เองเหรออยากไปเร็วๆแล้วล่ะเราต้องคลิกรัวๆเลยนะจบนี่เราไปซื้อตุ๊กตากันดีกว่านะตุ๊กตาที่ไหนไม่มีหรอกมีแต่จรวดเราต้องซื้อจรวดมาเพื่อเพิ่ม booster นะทุกคนไปกันเลยวูนวูนวูนจะเข้าเลข4แล้วหรือเปล่าโอ้ยหมดเวลาก่อนโอ้โห รถเราแรงรถเราแรงเราเปลี่ยนรถได้ไหมเนี่ยขอลองดูหน่อยนะว่าเปลี่ยนรถได้ไหมปึ๊บ
Nope.
ตรงนี้เป็นถ้วยรางวัลโอเคแล้วยังไงมีร้านค้าด้วยอยู่ขวามือนะครับร้านค้าอยู่ขวามือแล้วก็ยังไงต่ออุ้ยชึบตรงนี้เป็นอะไรอ๋อการเกิดใหม่มี rebirth ซะด้วยทุกคนโอ้สวยงามมากตอนนี้เราไปสุ่มจรวดกันดีกว่าโอ้โห map นี้คนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสุดยอดไปเลยเปิดไข่เลยเปิดเปิดเปิดอึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยโอ้โหได้จรวดอัลฟาโอ้โห
Nope.
หายากซะด้วยเราได้ของ rare มาด้วยล่ะสุดยอดไปเลยโอ้โหเราต้องใส่อุปกรณ์เลยใส่เลยใส่เลยนี้แล้วเราก็ได้เวลาคลิกหรือยังคลิกแล้วคลิกเลยรัวๆปุ๊บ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 โอ้โหโอ้โหดูดิเพื่อนมีรถตู้ด้วยโอ้โหรถตำรวจก็มี chopper ซะด้วยโอ้โหเท่เลยเท่เลย3วิสุดท้าย3วิสุดท้ายต้องคลิกรัวๆคลิกรัวๆปึ๊บ3 2 1ได้เวลาไปแล้วโอ้โหไปเลยโอ้ นเมื่อกี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เราอยู่ที่4แน่เลยล่ะไอเด็กน้อยมาเลยต้องไปเลยเราเข้าเลข4แล้วมาเลยมาเลยไปเลยตอนนี้มาอย่างเร็วเลยอย่างเร็วเลยอย่างเร็วเลยเข้าเลข 2แล้วเข้าเลข2แล้วปุ๊บไปเลยไปเลยอูนูนโอ้โหด้วยความรวดเร็วด้วยความรวดเร็วเร็วแรงทะลุนรกเลยไปเลยไปเลยไปเลยอูนอูนมีเสียงดนตรีให้เราฟังหรือเปล่าเนี่ยไม่มีหรอกไอเด็กน้อยโอ้โหเข้าเลข3แล้วล่ะเลข 3เลข3เลข3พึบถึงแล้วเราได้ถ้วยรางวัลมาเพิ่มด้วยดูจากขวานะครับทุกคนมีถ้วยรางวัล19อันแล้วสุดยอดไปเลยไปกันเลยนะปูนอูนไปแล้วด้วยความเร็วแรงด้วยความเร็วแรงแรงสุดแรงสุดเราแรงสุดโอ้โหแต่ว่าดูลองมาดูหลอดข้างล่างนะข้างล่างมีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยที่แรงกว่าเราโอ้โหรถเราคันที่โหลเลยโอ้โหเรานึกว่ารถเราแรงนะเนี่ยเอ้ยเราเข้าเลข4แล้วโอ้โหไปเลยโอ้โหได้ถ้วยรางวัลมาต้อง6อันแน่เราเข้าเลข4จะเข้าเลข5แล้วจะเข้าเลข5แล้วสุดยอดเลยสุดยอดเลยปูนอูนอูนติดเทอร์โบติดเทอร์โบโอ้โหด้วยความเร็วแรงเลยเลขแรงแรงขอแรงแรงกว่านี้นะเด็กน้อยขอแรงแรงกว่านี้ได้เลยได้เลยแรงเลยแรงเลยอูนรถเราวิ่งได้810ต่อชั่วโมงเลยล่ะโอ้โหอย่างแรงเลยไปกันเลยนะปุ๊บไปไปไปโอ้ยเห็นตัวเลขข้างหน้าเหมือนจะเห็นตัวเลขข้างหน้าแล้วเขาเลข5หรือยังอุ้ยเลข5แล้วไงโอ้โหทำลายสถิติเมื่อกี้แล้วสุดยอดไปเลยเลข5แล้วโอ้โหแล้วเขาเลข5แล้วเราไปแล้วจะเข้าเลข6หรือเปล่าเลขต่อไปเลข6หรือเปล่าเนี่ยไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ไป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 มาดูกันว่ามีอะไรมี
Oh my God. Nope. Nope.
booster ตรงนี้เกิดใหม่ต้องใช้ถ้วยรางวัลเยอะเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะเกิดใหม่ได้เนี่ยโอ้โหเราไปกันเลยนะปึ๊บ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 ไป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 มีโอ้ยยานพาหนะอันใหม่หรือเปล่าอยู่ขวานะครับทุกคนมีขวาด้วยยานพาหนะอันใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ายังไงตอนนี้เหลืออีก3วิสุดท้ายปูไปแล้วไปแล้วไปแล้วปิ้วถึงที่หมายแล้วครับเปลี่ยนรถได้ไหมเนี่ยขอดูหน่อยซิว่าเปลี่ยนรถได้ไหมปึ๊บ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 ไม่มีให้เราเปลี่ยนรถซะด้วยโอ้โหนึกว่าจะมีรถแจกแล้วเนี่ยเห็นเพื่อนขี่รถเท่กันใหญ่เลยอยากเท่มั่งอ่ะโอ้โหแย่เลยแย่เลยเราสุ่มสัตว์เลี้ยงกันต่อเลยดีกว่านะปึ๊บสุ่มเลยสุ่มเลยตึ๊บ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 ปึ้งโอ้โหไม่ธรรมดาซะด้วยโอ้โหจะบอกว่ายากก็ไม่ยาก
Nope. Nope.
บอกว่าไม่ธรรมดาสุดยอดไปเลยทุก คน
Oh my God.
booster ใส่ให้เราแล้วซะด้วยได้เวลาคลิกหรือยังอีก5วิคลิกโอเคจัดไปเลยมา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 เราเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมคลิกเลยรัวๆปุ๊บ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 รัวๆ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 ไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุดโอ้โหตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ 1,000 แล้วเปล่า 1,000 แล้วโอ้โห เริ่มเร็วกว่าเดิมเริ่มเร็วกว่าเดิมเราจะต้องไม่ที่โหลให้ได้เลยไปเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ5วิสุดท้าย4
Oh my God.
3 2 1เฮ้ยชึบไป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 หมดแล้วหมดเวลาคลิกแล้วมา ว้าวว้าวไปแล้วโอ้โหเพื่อนไปอย่างไวเลยทำไมไปเร็วกว่าเราละเนี่ยโอ้โหไปเลยไปเลยเลขหนึ่งแล้วเขาเลขหนึ่งแล้วเราไวกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราอยู่ที่5นะครับเลขสิ้นสุดที่5นะตอนนี้เราต้องสิ้นสุดที่10ให้ได้เลยไปกันเลยนะปูนเราต้องทำลายสถิติเดิมให้ได้รัวๆไปรัวๆไปรัวๆฟู่ไปแล้วแรงสุดแรงสุดรถเราแรงสุดเราเปลี่ยนรถก็ไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหอยากเปลี่ยนรถแล้วล่ะรถอื่นน่าจะเท่กว่านี้เยอะเลยมันเปลี่ยนได้นะถ้าเราเติม Robux น่ะโอ้โหถ้าเราเติม Robux จะเปลี่ยนได้หรอเราอยากเปลี่ยนจังเลยแต่เราไม่มีตังค์ซื้อ Robux นี่สิในเวลาที่เราต้องไปผจญภัยแล้ววู้ฮู้ไปเลยอูนอูนไปด้วยความเร็วแรงมี ตัวเลขอยู่ข้างหน้าครับเราเข้าถึงเลข5ด้วยความเร็วสูงสุดยอดไปเลยต่อไปคือเลข10นะเราไม่ใช่ที่โหลนะทุกคนดูข้างล่างได้เลยว่าเราไม่ใช่ที่โหลเราไม่ใช่ที่โหลไปเลยไปเลยที่โหลอ่อนแออ่อนแออ่อนแอจริงๆอ่อนแอมากๆเลยเราได้ที่เกือบรองโหลโอ้โหสุดยอดไปเลยตัวเราแต่เพื่อนวิ่งกันอย่างเร็วเลยทุกคนดูสิเพื่อนอย่างเร็วแรงเลยนี่ไงเขาเลข10แล้วฮู้สวยงามสวยงามถ้วยรางวัลเรา54แล้วสุดยอดไปเลยในเวลาที่เราจะต้องไปสุ่มสัตว์เลี้ยงอันใหม่แล้วล่ะไม่ได้สุ่มสัตว์เลี้ยงไอ้โง่สุ่มจรวดใช่เลยเราต้องไปสุ่มจรวดนะไปเลยอูนด้วยความเร็วเลยไปด้วยความเร็วเลย30วิสุดท้ายไปเลยอูนอูนอูนด้วยความเร็วแรงด้วยความเร็วแรงครับปูนอูนอูนไปแล้วไปแล้วไปแล้วอูน25แล้วครับทุกคนสุดยอดไปเลย25แล้ว
Oh my God. Nope.
สุดยอดเลยไปเลยไปเลยอูนอูนเหลืออีก15วินาทีสุดท้ายไปเลยจะเข้า50ได้หรือเปล่าไปดูกันเลยปุ๊บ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 ไปเลยรัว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 อูนอูนด้วยความเร็วแรงเลยหิวข้าวจังเลยหิวข้าวก็ไปกินข้าวสิเราอยากเล่นแรงเลยเราอยากลดแรงเลยปิ้วถึงที่หมายแล้วครับทุกคนได้เวลามาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะสุ่มสัตว์เลี้ยงกันเลยนี่อันที่2วิแต่รถเราแรงขึ้นนะเนี่ยดูจากทรงแล้วน่าจะแรงขึ้นนี่ไข่อันที่2แล้วเปิดได้แล้วปึ้งโอ้โห booster beta ไม่ธรรมดาซะด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยได้ booster beta อีกแล้วโอ้โหเราจะเอาที่ไหนไปละเนี่ยโอ้โหมีตั้งเยอะตั้งแยะเกินไปไหมเนี่ยใช่แล้วล่ะมันเยอะแยะเกินไปนะไอเด็กน้อยเราต้องใส่ด้วยได้เลยใส่เลยนี่ไงเอาความเร็วอันนี้ออกปุ๊บแล้วก็ใส่ปึ้งอุปกรณ์เลยเรียบร้อยความเร็วเราจะต้องเพิ่มขึ้นให้ได้อยู่ที่การคลิกเรานะนี่จะเป็นการแข่งครั้งสุดท้ายแล้วมาเลยเราต้องคลิกให้ได้มากที่สุดรัวๆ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 ครับคลิกรัวๆครับปุ๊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 บความเร็วอยู่ที่
Oh my God.
2,000 แล้วโอ้โหสุดยอดเลย 2,000 แล้ว
Nope.
2,000 แล้วปูดจุย 2,800 แล้วโอ้โหสุดยอดเลย 3,000 แล้วโอ้ my god โอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ปึ้งเหลืออีก3วินะครับไปกันเลยอู้หู มาเมื่อกี้เราเข้าเลข 25 จะเข้าเกือบ 50 มาดูกันใหม่ว่าตอนนี้เราจะเข้า 50 ได้ไหมนะ ไปเลยเลข 1 แล้วมาเลข 1 ในเวลาอันสั้นและรวดเร็วสุดๆไปเลยไปเลยไปเลยฉันก็ว่ามันเร็วขึ้นนะไอเด็กน้อยใช่สิความเร็วดูจากข้างล่างก็ได้นะว่ามันเร็วขึ้นนะโอ้โหเราเร่งความเร็วได้มากกว่านี้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยแค่เราต้องกดให้มันถูกจังหวะไปเลยโอ้โหดูเข็มไมล์เราด้วยดูเข็มไมล์เราด้วยทุกคนดูสิเริ่มพุ่งแล้วเริ่มพุ่งแล้วโอ้โหรัวๆโอ้โหรัวๆครับรัวๆครับไปยาวไปยาวแบบยาวๆแบบยาวๆสุดยอดอุ้ยเราไม่ใช่ที่รองโหลแล้วไม่ใช่ที่รองโหลของรองโหลแล้วล่ะตอนนี้นะมีคนมาอ่อนแอกับเราแล้วล่ะไปเลยอูนเขาเลข5แล้วครับรวดเร็วครับอูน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 ไปเลยไปเลยอูนไปเลยดูรถเราด้วยเท่ไหมล่ะเท่สุดๆเลยมีจรวดอยู่ข้างหลังเราซะด้วยสุดยอดไปเลยยูฮูเราเข้าเลข25แล้วไปเลยไปเลยอูนดูจากข้างล่างนะทุกคนว่าหลอดความเร็วอยู่ข้างล่างนะครับฮู้25แล้วครับ25ในเวลาอันสั้นสุดยอดเลยไปเลยไปเลยนี่ต้องเข้า50ให้ได้ตอนนี้ต้องเข้า50ให้ได้เป็นการแข่งครั้งสุดท้ายของเราแล้วไปเลยอูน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 โอ้ย50แล้วด้วยโอ้โหโหดโหดมากอูนไปแล้วไปแล้วไปแล้วยาวๆยาวๆไม่ใช่ที่รองโหลแล้วล่ะเราทิ้งห่างที่รองโหลมาเยอะเลยเดี๋ยวเวลาเข้าเส้นชัยเอ้ยชึบ100โอ้โหทำลายสถิติเลยจากหวังแค่50ตอนนี้ได้100เลยโหดมากอย่างโหดเลยตัวเราสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเราสองคนนี้ตัวแรงของเซิร์ฟเวอร์เลยล่ะใช่เลยสุดยอดไปเลยหนาแรงเลยอูนอุ้ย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 เข้า500แล้วโอ้โห500ได้ด้วยสุดยอดไปเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอด
Oh my God.
1,000 หรือเปล่าโอ้โหไม่ท่าจะทันโอเคนี่เรียบร้อยครับยูฮูโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับบ๊ายบายฟิว